บอกว่าบรรยากาศมันคล้ายๆตอนรัฐบาลจะทำโครงการจำนำข้าวนะ
อืม
ทั้งแบงก์ชาตินักวิชาการนักการเงินการธนาคารและก็อื่นๆอีกเยอะเลย
ออกมาคัดค้าน
ออกมาคัดค้านด้วยเหตุผลว่ามันจะก่อหนี้มหาศาลได้ไม่คุ้มเสียแถมมีช่องให้ทุจริตตกติกเต็มไปหมดยากที่จะป้องกันยังไม่นับฝ่ายค้านแต่สุดท้ายแล้วก็ดันกันไปเรื่องจำนำข้าวเพราะเงินมันมหาศาลมีช่องให้ต่อสัก
ค่ะ
10% ก็ได้เป็นหมื่นๆล้านดอกเดียวคุ้มไปหลายชั่วโคตร นะเมื่อวานนี้ครูรัก ศรัทธาทิพย์ นักแสดงและผู้กำกับละครชื่อดังฮะ ได้มีการโพสต์ความเห็นผ่านทาง Facebook นะฮะ เรื่องนี้แหละครับ
อืม
บอกว่าบรรยากาศมันคล้ายๆตอนรัฐบาลจะทำโครงการจำนำข้าวนะ
อืม
ทั้งแบงก์ชาตินักวิชาการนักการเงินการธนาคารและก็อื่นๆอีกเยอะเลย
ออกมาคัดค้าน
ออกมาคัดค้านด้วยเหตุผลว่ามันจะก่อหนี้มหาศาลได้ไม่คุ้มเสียแถมมีช่องให้ทุจริตตกติกเต็มไปหมดยากที่จะป้องกัน
ค่ะ
ยังไม่นับฝ่ายค้าน นะแต่สุดท้ายแล้วก็ดันกันไปเรื่องจำนำข้าวเพราะเงินมันมหาศาลมีช่องให้ต่อสัก 10% ก็ได้เป็นหมื่นๆล้าน ดอกเดียวคุ้มไปหลายชั่วโคตร จนกระทั่งชิบหายจริงๆ ความเสียหายทั้งขาดทุน ทั้งข้าวหายข้าวเน่าข้าวจำนำ G2G ปลอมนะ ก่อนนี้ 500,000 กว่าล้านนายกสูถูกพิพากษาจำคุก5 ปี วงเล็บหนีไป
อืม
รัฐมนตรีพาณิชย์จำคุก48 ปีมีคนติดคุกนับ40 ราย ทุกวันนี้รัฐยังต้องทำงบประมาณใช้หนี้ เฉพาะโครงการจำนำข้าวเนี่ยปีละ 26,000 ล้านโดยประมาณนับไปอีก10 ปี ส่วนการแจกเงินหมื่นแบบเงินดิจิทัลเนี่ย ก็น่าจะมีต้นทุนในการจัดการทางออนไลน์ไม่ใช่น้อย ก็เลยมีการผลักดันเป็นพิเศษ
อืม
วงเล็บสู้แล้วรวย อ้างกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือประชาชนตามสูตร 560,000 ล้านคราวนี้ตัดสินใจโดยนักการเมืองรวยๆได้หน้าได้ตา แต่เงินเอาไปใช้หนี้ อันเนี้ย เป็นภาษีของประชาชนอย่างเราๆนั่นเอง นี่คุณรักนะฮะศรัทธาทิพย์
อืมเป็น
มาแบบโป้งตรงๆเลย
อีกหนึ่งเสียงที่ท่านนายกก็ควรจะรับฟัง
เป๊ะเลยนะ
ค่ะ
แล้วข้อมูลนี่เป๊ะเลยนะ คือประเด็นที่หนึ่งที่แย้มมาก็คือ ไอ้ที่เอาเงินมาแล้วต้องเอาไปเข้าในดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย
อืม
มันต้องมีการทำระบบ แล้วระบบตรงนั้นน่ะใครเป็นคนทำแล้วมีต้นทุนค่าใช้จ่ายทำเท่าไหร่
เพราะมันมีค่าใช้จ่ายแน่นอน
นะอันนี้ยังไม่เคยชี้แจงเท่าไหร่แล้วใครได้ไป เนี่ยครูรัก ศรัทธาทิพย์ก็ตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องการตั้งงบใช้หนี้ทีนี้
อืม
มันก็จะเหมือนจำนำข้าว เงินมาจากไหนล่ะมันก็คือโอกาสที่เสียไป แทนที่อย่างจำนำข้าวเนี่ยถ้าไม่โกงมันไม่ชิบหายขนาดนี้เนี่ยนะ
อืม
มันก็จะมีเงินเอามาทำเยอะเลย
ค่ะ
ไอ้รถไฟฟ้า20 บาทเนี่ยไม่ต้องมา20 บาทแค่2สายแบบ
กระมิดกระเมี้ย
เปลี่ยนสายก็เสียอีก20เป็น40นะ
ค่ะ
สามารถเอาเงินถ้าจะทำนะเอามาอุดหนุนก็ได้อะ หรือเอาไปลงทุนนะโรงเรียนโรงพยาบาลแก้จนแหล่งน้ำ นะทำอะไรที่มันยั่งยืนเป็นการลงทุนเพื่อมีรายได้ต่อในอนาคต ไม่ใช่มาแบบนี้ มันคือโอกาสที่เสียไปไง ไม่ใช่ว่าไปถามว่าอยากได้ไม่หมื่นทุกคนอยากได้หมดแหละ แต่ต้องถามสิว่าอยากแบกภาระไหม560,000 ล้าน
ต้องคำถามพ่วงด้วย
แล้วมันจะเสียโอกาสถ้าไม่เอา 10,000 แล้วจะได้อย่างอื่นนะ
อืม อืมยอมไหม
แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปถามแค่10,000 บาทเอาไหม
แลกไหม อยากได้ไหม
มันก็ 100% น่ะเอาหมดอยู่แล้ว
อยากอืม
แล้วมันตรงไปตรงมาหรือเปล่าล่ะกับการที่ไปบอกว่ามีคนละหมื่นคนละหมื่นแล้วครอบครัวนี้มี7 คน 70,000 เอาไปสร้างอาชีพลงทุนได้เลยนะ มันง่ายขนาดนั้นไหมล่ะเพราะท่านนายกท่านไม่ได้ให้เงินสดแบบนั้นเนี่ย
ไม่ใช่เงินส่วนตัวด้วย
แล้วไม่ใช่เงินสดที่จะเอาไปลงทุนทำอะไรต่อมีอะไรได้หมดมันขึ้นอยู่ว่าใครมาเข้าโครงการบ้างทีนี้
ใช้หนี้ก็ไม่ได้
มีข้อจำกัดเยอะแยะเลย
ใช่
ใช่ไหมแล้วถ้าบอกว่าเฮ้ยมันยังมีช่องทางก็ช่องทางเนี่ยมันเปิดช่องให้ตุกติกทีนี้ มันจะมีคนบอกไหมอ้าวคุณยาย
อืม
เงินดิจิตอลใน wallet 10,000เหรอ
อืมอืม
เอาเงินสดไหมล่ะ
ค่ะนี่ไง
แต่ต้องให้ผม 20% นะเอาไหม 8,000 เอาไป
โดนหักไป
8,000 ตอนนี้ discount rate นะมันจะมีแบบนี้ไหม
อืม
แล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันคือภาระหนี้สินในอนาคตทั้งนั้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้นะอย่างคุณชัยธวัฒน์ไม่ใช่คุณจุลพันธ์นะคะที่พูดว่างบอุ้ยไม่ถึง
ครับ
560,000 ล้านหรอกมันลดลงมานิดหน่อยลดลงแต่มันก็ระดับ 500,000 ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะพูดถึงประเด็นว่าคนที่ไม่ได้เข้ามาสู่ในระบบภาษีเนี่ยถ้าหากว่าอยากได้เงินดิจิตอลนะคุณได้เงินไปใช้จริงๆแต่ว่าไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้เมื่อหมดโครงการนะถ้าไม่เข้าระบบภาษีนะเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยต้องรู้ให้ทัน
ครับ เพราะเราต้องบอกประชาชนด้วยร้านก๋วยเตี๋ยว
นะคะ ต้องบอกให้หมด
เกิดเขาไม่จดทะเบียนเข้าสู่ระบบนะ
ค่ะคุณก็ใช้แค่เงินดิจิตอลแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีเงินสดนะ
ก็ไม่ได้